สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ทุกท่านนะครับ พบกันนะครับ ในตอน บ่ายๆเนาะ ทุกท่านเนาะ ก็ วันนี้เนาะ ตั้งแต่เช้า <laughs> ก็ไม่ได้ทำคลิปเลยนะครับ ไลฟ์สดก็แนวนอนเนาะมีปัญหา นะครับ พอดีอ่ะ ลองขึ้นไลฟ์ ดูนะ ขึ้นไปขึ้นมาอ้าว มีปัญหาเฉยเลยนะฮะในแนวนอนเนาะ ก็เลยไลฟ์แนวตั้งนะฮะ คุยกับพี่น้อง FC ทางบ้านนะครับ <coughs> ก็ หลังจากลงไลฟ์นะผมก็ขึ้นมานะครับ ขึ้นมาดูสวนยาง นะครับทางขึ้นภูกระปาดนะครับนี่สวนยางแม่ดา นะครับ ขึ้นมาใส่ปุ๋ย นะครับ ไม่ได้บอกแม่มาต่อยเลยนะครับว่าจะขึ้นมาไล่นะฮะเพราะว่าไม่เห็นแม่มาต่อยเนาะไม่รู้ว่าแม่มาต่อยไปทางไหนนะครับ ไม่รู้ไปเล่นทางไหนเนาะ ยางพารานะครับแปลงนี้400น่าจะประมาณ420หรือ430ต้นประมาณนี้แหละครับพี่น้อง FC เนาะ นี่ อู้ตัวมากครับทุกท่านนี่ นู่นครับพี่น้อง แตกยอดดีมากเลยนะเพราะว่าดินเนาะ มันอยู่ที่ดินนะครับพี่น้อง FC ดู ใส่ปุ๋ยนะครับพี่น้องโอ้ยสวยงามมากเลย นะครับนู่นต้นหนึ่ง นะ นู่น สวยนะครับทุกท่านเนาะ นู่น ที่แปลงนี้นะเนาะ พื้นที่มันลาดชันนะครับตรงนี้นู่น <laughs> ดูครับพี่น้องโอ้ย ก็เลยตัดสินใจเนาะปลูกยางพารานะครับ <laughs> ถ้า ฝืน ปลูกมันสำปะหลังต่อไปนะครับพี่น้อง นะ มันไถไม่ได้นี่มันต้อง ได้ขุดนะฮะ เอาจอบเอาเสียมเนาะมาขุดนะแล้วก็เสียบนะขุดไปขุดมา ดินมันไหลไปหมด <laughs> นะก็เลยทำการปลูกยางพาราซะ นะครับ โอ้ยขึ้นมา ดีใจเนาะ ได้เจอยางพาราสวยงามแบบนี้นะครับ แตกยอดดีมากเลยนะครับแปลงนี้เนาะ ดูดินมันก็ยังว่าเนาะ มันเหมือนแบบว่ายังไงล่ะ ดินใหม่ นะครับ เพราะว่าปล่อยให้มันรกมา3 ปี 3 ปีกว่าๆนะครับ ตรงนี้นะครับ โอ้ยวันนี้ท้องฟ้าดูครับพี่น้อง FC มืดครึ้มเลย นะครับ ใส่ปุ๋ยไปก็โอ้ยเหลือด้านนู้นเนาะลงไปเนาะ ด้านนู้นลงไป นะครับ ฝั่งด้านนี้เสร็จแล้วเนาะดู หญ้าก็โอ้ขึ้นไวมากเลย <laughs> หญ้าขึ้นไวมากเลยนะครับ โอ้ยอยู่ยอด โตๆอ้วนๆนะครับ เดี๋ยว ใส่ปุ๋ยเสร็จเนาะ ก็จะขึ้นมา พ่นยาฆ่าหญ้านะครับพ่นไปแล้วแหละเนาะ ด้านโน้นนะฮะ ได้นิดเดียวเองนะครับพี่น้อง ก็เหลือลงมาด้านนี้เนาะ ดินตรงนี้ 6-7 ไร่นะ 6-7 ไร่นะครับ ถ้าวัดเนาะถ้าทำ ลงไปถึงโน่นเขตแดนเนาะ7 ไร่ เต็มๆนะครับ นี่ โอ้ย อ่ะ เดี๋ยว ยอดมันแก่ นะครับเดี๋ยวมันจะแทงยอดขึ้นมาอีก อุ้ยขึ้นมา ทีนี้สวยเลยนะครับพี่น้อง นี่ เพราะมันเป็นก้อนหินเนาะทุกท่านเนาะ ก้อนหินแล้ว ปลูกยางมันเหมาะเลยนะครับนี่ก้อนหินก็ก้อนใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ปลูกยางก้าง <laughs> ข้างก้อนหินนะครับ ปลูกยางข้างก้อนหินนี่ เขาว่าโอ้ยเจ๋วเจ๋วเลยนะครับมันจะสวย นะครับ ก็ต้องดูแลกันไปนะครับ ฝากไว้ก่อนเนาะ5 ปี 6 ปีนะฮะ5 ปีนี้ก็ เริ่มกรีดได้แล้วนะครับพี่น้องเนาะถ้ามันอุดมสมบูรณ์ ต้นใหญ่ ผมว่า ยางแปลงนี้นะต้นใหญ่แน่นอนเพราะว่าดินมันสมบูรณ์นะครับแร่ธาตุมันเยอะ นะครับพี่น้อง แร่ธาตุมันยังเยอะอยู่นะครับ สวยงามนะครับเป็นแถวเลย นะครับก็เป็นแถวมาแบบนี้นะครับ นี่ อ้อมไปนู่นแล้วก็หักไปนู่นเนาะ <laughs> เอาไปตามเนาะแถวไปตาม พื้นที่เลยนะครับ ไม่ตรงก็ไม่เป็นไรนะครับทุกท่านเนาะ ไม่เป็นแถวเป็นแนวก็ไม่เป็นไร ปลูกไปเลยนะครับ ที่ห่างก็ ไม่เป็นไร <laughs> โอ้ย ก็จะทำการใส่ปุ๋ยเลาะไปด้านนี้เนาะไปถึงถนนนู้นทางขึ้นเนาะ นะครับ เดี๋ยวด้านล่างเนาะ รอทางแม่มาต่อยนะขึ้นมา ใส่ ด้วยนะครับ ใส่ก็ ไดหญ้าออกก่อนนะครับพี่น้องบริเวณโคลน นี่ บริเวณโคลนต้นยางนะครับ ก็ไดหญ้าออกแล้วก็ขุด ขุดแล้วก็ใส่ปุ๋ยนะครับ มีที่มีทางมีดินมีดอน นะครับ ก็ต้องทำเฮ้ย พี่น้องผมเจอรังผึ้งหรือเปล่า เดี๋ยว เฮ้ย รังผึ้ง น่าจะเป็นรังผึ้งนะครับ โอ้ย โอ้โห รังผึ้งแน่นอน นู่น รังผึ้ง นะครับ โอ้โหอยู่ต้นไม้ใหญ่เลย มองไม่เห็นเนาะ ซูมซูม ไหนล่ะ นี่ ดำๆนี่ครับพี่น้อง น่าจะเป็นรังผึ้ง นะครับนี่ โอ้ย เอ้า ไม่รู้ว่ามันอยู่ น่าจะอยู่ไร่เขาว่าหรือว่าอยู่กลางห้วย โอ้อยู่ไร่ ของเขาเนาะ ไม่เอาหรอกไม่ไม้หรอก นะ รังบักใหญ่เลย นี่พี่น้อง แถวนี้เนาะ ผมปล่อยให้รกเลยนะครับ <laughs> ปล่อยให้รกเลยนะ นู่นแหละครับแดนเนาะไปถึงต้นไม้ใหญ่ๆนู่นแหละ นะนู่นต้นไม้ใหญ่ๆนู่นแหละ อะไรกิ่งไม้ตก นะ ก็ไม่มีแรงเนาะ ทำนะครับ แถวนี้มันเป็นก้อนหินด้วยนะครับเดี๋ยว วางแผน ปลูกเป็นลำไย เนาะ ปลูกลำไยปลูก ปลูกทุเรียนดีไหมพี่น้อง <laughs> ปลูกลำไยปลูกน้อยหน่าเนาะ บริเวณด้านนี้นะครับทุกท่านเนาะยาวไปถึงนู่นปลูกกล้วยนะเป็นสวนกล้วยเนาะ ด้านนี้ก็เป็นสวนยางไป นะครับ ปลูกพืช ล้มลุกเนาะด้านนี้นะครับ นี่ สวยมากเลย ทีนี้เลยเนาะทุกท่านเนาะ ถ้าใบตรงนี้มันแก่นี่มันจะถอดยอดออกมานี่ โอ้ยมันจะยาวเลยนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับทุกท่านเนาะ เดี๋ยวใส่ปุ๋ยก่อน นะครับไม่รู้ว่าจะลงคลิปได้หรือเปล่า นะเพราะว่าสัญญาณล่ม เจอกันใหม่ครับพี่น้องสวัสดีครับ